เมื่อวันจันทร์ที่แล้วในรายการสนธิเล่าเรื่องผมได้เล่าเรื่องกรณีที่พลตำรวจเอกวิระชัย ทรงเมตตาอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ที่ยังบวชเป็นพระสงฆ์ห่มผ้าเหลืองอยู่นั้นในเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ได้บุกไปที่อาคาร ITF ถนนสีลมแขวงสุริวงศ์เขตบางรักกทมก่อคดีลักทรัพย์ สัญญาซื้อขายเอกสารสำคัญอื่นๆโดยนำสมุดเช็ค เอกสารสำคัญของบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านพลังงานหมุนเวียน2แห่งคือบริษัท Advanced Agro Asia จำกัดและบริษัท Absolute Clean Energy จำกัดมหาชน ไปจนกระทั่งบริษัทส่งฝ่ายกฎหมายแจ้งความสน.บางรักพร้อมหลักฐานเป็นภาพวงจรปิด สำหรับรายการสนธิเล่าเรื่องที่ผมเล่าเรื่องนี้ให้ฟังรวมกับคลิปวิดีโอในสนธิ X หัวข้อพลตำรวจเอกวิระชัยจิรชาติก่อเหตุ เปิดศึกสายเลือดชิงอำนาจบริษัทหมื่นล้าน ระยะเวลาเพียง3วันมีคนเข้ามาชมในทุกแพลตฟอร์มทั้ง Facebook YouTube TikTok มากกว่า3ล้านครั้ง แสดงว่าประชาชนได้ความสนใจกับเรื่องนี้มากสาเหตุ เพราะขณะที่เกิดเหตุพลตำรวจเอกวิระชัยนั้นเป็นพระวิระชัยเมตตาธีโรมีสมณศักดิ์เป็นพระครูประหลัด ดิลกวรรัตน์โดยเรื่องนี้ ดันเกิดเหตุตอนที่คดีเฉาๆของพระชั้นผู้ใหญ่ในบ้านเมืองกำลังเป็นเรื่องที่โด่งดังพอดี ก็เลยดันมีกรณีของอดีตตำรวจชั้นผู้ใหญ่ระดับรองผบ.ตร.ยศพลตำรวจเอกมาก่อเหตุลักทรัพย์ขึ้นอีก ตามหลักพุทธศาสนาแล้วเท่ากับในขณะนั้นที่ลักทรัพย์นั้นพระวิระชัยเมตตาธีโรต้องปาราชิก ขาดจากความเป็นพระไปเรียบร้อยแล้วเพราะการลักทรัพย์ เป็นโทษร้ายแรงเท่ากับการเสพเมถุนเหมือนกับเจ้าอาวาสพระชั้นเทพ และชั้นเจ้าคณะหลายจังหวัดที่ตกเป็นข่าวโด่งดังในช่วงที่ผ่านมา ประการต่อมาพระวิระชัยหรือพลตำรวจเอกวิระชัยที่ชื่อเดิมชื่อสุวีระทรงเมตตาปัจจุบันอายุ 63 ปี เป็นคนที่มีประวัติส่วนตัวโปรไฟล์ที่ไม่ธรรมดาคือนอกจากเคยเป็นตำรวจที่มีตำแหน่งถึงรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วพระวิระชัยยังเคยมีฉายาว่าตำรวจหมื่นล้าน มีทรัพย์สมบัติติดอันดับท็อป 50 ของมหาเศรษฐีเมืองไทยอีกด้วย ในการจัดอันดับ 50 มหาเศรษฐีไทยประจำปี 2563 ของนิตยสาร Forbes เมื่อเดือนมีนาคม เมษายน 2563 ระบุว่า ในปีที่ผ่านมา 2562 ภาคพลังงานที่คึกคักได้พามหาเศรษฐี2คน เข้าสู่ทำเนียบเป็นครั้งแรกในปีนี้อีกหนึ่งได้แก่วิระชัย ทรงเมตตาอันดับที่ 40 ทรัพย์สินประมาณ 585 ล้านเหรียญสหรัฐผู้ที่ เข้าทำเนียบครั้งแรกหลังจากบริษัท Absolute Clean Energy ผู้ผลิตพลังงานไฟฟ้าชีวมวลซึ่งเป็นธุรกิจของครอบครัว เข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์เดือนพฤศจิกายนเมื่อปีที่แล้ว พออกหักจากชีวิตราชการไม่สามารถขึ้นเป็นผบ.ตร.ได้อย่างที่หวังอันเนื่องจากเมื่อปี 2563 หรือ 5 ปีก่อนที่ดำรงตำแหน่งรองผบ.ตร.อาวุโสอันดับหนึ่งดันไปเดินทางผิด ไปร่วมกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานกรณีความขัดแย้ง กับพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดากรณีจัดฉากยิงรถบิ๊กโจ๊ก จนทั้งวิระชัยทั้งสุรเชษฐ์ตำรวจใหญ่ต่างต้องจูงมือลงเหวไปด้วยกันเพราะ หลังจากจุดหักเหของชีวิตดังกล่าววิระชัยพยายามไปบวชเป็นพระอีกรอบ หลังจากก่อนหน้านี้เคยบวชเป็นพระมาแล้ว10 กว่ารอบ ข่าวว่ามาว่าน่าจะบวชถึง15หรือ16รอบแต่ยังปลงไม่ตก ดูเหมือนว่ายังไม่รู้ซึ้งถึงรสพระธรรม จนมีคนสงสัยว่าร่ำรวยถึงขนาดพันล้านเหยียบหมื่นล้านก็มีแล้วยศพลตำรวจเอกตำแหน่งรองผบ.ตร.ก็เป็นมาแล้ว บวชมาแล้วหลายสิบรอบจนมีตำแหน่งเป็นถึงพระครูปลัด ซึ่งต้องถือว่าเร็วมาก แต่ทำไมยังปลงไม่ตก ละกิเลสอย่างเรื่องทรัพย์สินเงินทองไม่ได้ผ้าเหลืองร้อนต้องมาก่อเหตุทั้งๆที่ยังบวชเป็นพระอยู่ ส่วนความฝันเรื่องการบวชเพื่อแสวงหานิพพานนั้นจากหลายเหตุการณ์ที่ผ่านมา คงพิสูจน์แล้วว่าไม่เป็นความจริงเพราะในใจของวิระชัยขณะบวชเป็นพระอยู่นั้นคงร้อนรุ่มไปด้วยไฟกิเลส ไม่ว่าจะเป็นโลภะ โมโทสะและโมหะมิฉะนั้นแล้วคงไม่ก่อเหตุลักทรัพย์ทั้งที่ยังครองผ้าเหลืองอยู่ สองนานมาแล้วหลายปีก่อนครั้งที่ภรรยาซึ่งเป็นลูกมหาเศรษฐีพยายามสร้างบริษัทเพื่อเอาเข้าในตลาดหลักทรัพย์เจ้าตัวก็ยังรับราชการอยู่ แต่ก็อยากเล่นหุ้นด้วยการระดมทรัพย์สินเงินทองที่ดินของฝั่งครอบครัวส่งเมตตามาเก็งกำไรทั้งที่ ไม่มีความรู้และความเชี่ยวชาญ แต่พอประสบปัญหาเศรษฐกิจในช่วงวิกฤตต้มยำกุ้งก็ต้องเป็นคุณปุ๊กฝ่ายภรรยา ต้องไล่หาเงินหาทองมาเคลียร์หนี้เคลียร์สินไถ่ถอนบ้านที่ฝั่งสามีเอาไปจำนอง เพื่อจะเอามาเล่นหุ้นให้ได้ อย่างไรก็ตามท่านผู้ชมครับหลังจากพลตำรวจเอกวิระชัย อกหักจากการวืดเก้าอี้ผบ.ตร.โดยเกษียณอายุราชการเพียง2วันเมื่อวันที่2ตุลาคม 2565 พลตำรวจเอกวิระชัยก็บวชเป็นพระสงฆ์ทันทีโดยเทศ กับพระสงฆ์ที่และอ้างสื่อทั่วไปว่าตนเองได้ทิ้งทรัพย์หมื่นล้านแล้ว ตั้งใจจะบวชไม่สึกฝากคำคิดว่าพบทางสงบสุขแล้วคือบวชในผ้าเหลืองเพื่อแสวงหานิพพาน ท่านพูดอย่างนี้ครับเรามาจับโกหกกัน ก่อนหน้านี้ผมบวชไปแล้ว14ครั้ง บวชแต่ละครั้งเลือกบวชได้ไปศึกษาปฏิบัติกับครูบาอาจารย์ที่เป็นนักปฏิบัติชั้นนำของประเทศทั้งนั้นเลยมาเจอหลวงพ่อกิตติเชษฐ์ท่านสอน ทำให้เรามีจิตรวมแล้วก็ตั้งมั่น แล้วก็ทำให้เราได้สติระหว่างที่เรามีจิตรวมตั้งมั่นหลวงพ่อถามว่า อยากกลับไปเป็นนักธุรกิจไหมความรู้สึกของเราเราไม่อยากไปเป็นถามว่าอยากรวยไหมเราบอกไม่อยากรวยท่านถามอีกว่าอยากไปนิพพานไหม อยากสึกไหมไม่อยากสึก เรามีความรู้สึกว่าอยู่ในผ้าเหลืองมีความสุขที่สุดแล้วมีความสุขมากกว่าอยู่ทางโลก สรุปแล้วโกหกทั้งเพ นึกไม่ถึงคนระดับนี้จะเป็นคนที่พูดจาโกหกทั้งที่ยังใส่ผ้าเหลืองอยู่ นี่คือคำกล่าวของท่าน ยืนยันอย่างนี้หลายครั้ง กับหลายคนในช่วงหลายปีที่ผ่านมาระหว่างบวชเป็นพระ ในความเป็นจริงแล้วท่านผู้ชมครับตลอดระยะเวลาที่ยังเป็นพระอยู่นั้นพระวิระชัยแสดงความประสงค์และต้องการ ให้คุณจิรฐาภรรยาและลูกๆมาตลอดว่าอยากจะเข้ามาเป็นกรรมการและผู้บริหารของอดีตภรรยาและของลูก คือสรุปปากกับใจไม่ตรงกันเพราะในความเป็นจริงแล้วเจ้าตัวแค่เทศเพื่อสร้างภาพแต่จริงๆไม่สามารถละทางโลกได้ อย่างใดเลยกระทั่งมาโป๊แตก 5-6 เดือนที่ผ่านมานี้พระวิระชัยขณะยังเป็นพระภิกษุ ได้บุกรุกเข้าไปสำนักงานใหญ่ของ ACE ซึ่งตั้งอยู่ย่านสีลมและเข้าไปในห้องทำงานของพนักงานคนหนึ่ง ที่เป็น เก็บเอกสารสำคัญ ACE และบริษัทในเครือไว้แต่ในวันเกิดเหตุพนักงานคนดังกล่าวไม่ได้เข้าทำงานที่สำนักงานจากนั้นพระ วิระชัยปิดประตูห้องไม่ให้พนักงานที่นั่งอยู่นอกห้องดังกล่าวมองเห็นแล้วทำการรื้อค้นโต๊ะลิ้นชักและตู้ต่างๆภายในห้อง จนเสียหายแล้วลักทรัพย์สินของ ACE และของบริษัทในเครือไป เท่าที่ตรวจสอบคือมีสมุดเช็ค 16 รายการเอกสารสำคัญสำคัญ ซึ่งเป็นเอกสารส่วนตัวของพนักงานรวมอยู่ด้วยและพระวิระชัยยังได้เขียนข้อความด้วยลายมือ ตนเองทิ้งไว้ในที่เกิดเหตุอีกว่าเรียนคุณนิรนาถเอกสารของบริษัทของผมทั้งหมดอยู่ที่ผม ติดขอต่อขอรับได้ในเบอร์โทรศัพท์นี้ อันแสดงเห็นว่าพระวิระชัยเอาไปทั้งที่รู้อยู่แล้วเป็นทรัพย์สินของบริษัท หลักฐานคือในหนังสือต่างๆที่ส่งมาถึงบริษัทนั้นพระวิระชัย ขณะที่ยังเป็นพระ แทนที่จะลงชื่อว่าพระวิระชัยเมตตาธีโรหรือเมตตาธีโรภิกขุให้ตรงกับ สมณเพศในขณะนั้นกลับใช้ชื่อลงชื่อในหนังสือเหล่านั้นทุกฉบับ ว่าพลตำรวจเอกวิระชัยทรงเมตตาประหนึ่งต้องการแสดงยศอำนาจให้กรรมการ และผู้เกี่ยวข้องต้องเกรงกลัว หรือไม่อาจจะละอายใจเพราะรู้ตัวเองว่าได้ขาดจากความเป็นพระแล้วเพราะปาราชิก ตั้งแต่วันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2568 จากการก่อเหตุลักทรัพย์ไปก่อนหน้านั้นแล้วจึงไม่กล้าใช้คำว่าพระนำหน้า ทั้งนี้พฤติกรรมของการลุกแก่อำนาจการใช้อำนาจบาดใหญ่ตามนิสัยสันดานตำรวจเก่าที่น่ารังเกียจเป็นอย่างยิ่งของพลตำรวจวิระชัยเพิ่งเกิดขึ้นไม่กี่วันที่ผ่านมาคือวันเสาร์ที่ 19 กรกฎาคม 2568 เดือนนี้เอง เวลาประมาณ ตีหนึ่ง พลตำรวจเอกวิระชัยแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจสมเด็จเจ้าพระยาโดยใช้อำนาจ อิทธิพลเก่าเพราะตัวเองเคยเป็นถึงรองผบ.ตร.ให้ดำเนินคดีกับคุณจิรฐาและพนักงาน6คน รวมเป็น7คนในข้อหาร่วมกันยักยอกโฉนดที่ดินและเอกสารสำคัญ ข้อที่2จากนั้นในเวลาก่อนเที่ยงวันเสาร์ที่19กรกฎาคมพนักงานสอบสวนยื่นคำร้องขอออกหมายค้น ต่อศาลจังหวัดสมุทรปราการแล้วในวันเดียวกันนั้นเองเวลาประมาณบ่ายโมงพลตำรวจเอกวิระชัยนำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจสมเด็จเจ้าพระยาไปค้นที่บ้านพักพนักงานซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ถูกกล่าวหา แต่ไม่พบโฉนดที่ดินที่อ้างว่าถูกยักยอก ท่านผู้ชมครับนี่คือวีรกรรมทั้งหมดที่ ตำรวจอย่างเช่น อดีตตำรวจพลตำรวจเอกวิระชัยทำไม่ว่าจะเป็นการลุแก่อำนาจทั้งอดีตลูกน้องตำรวจสน.สมเด็จเจ้าพระยาให้ทำโน่นทำนี่โดยมิชอบอย่างคดีจิ๊บจอยแค่นี้นำกำลังไปค้นบ้านเขาถึง20นาย เหมือนกับเขาเป็นมหาโจรหรือก่อคดีฆ่าคนตายทั้งที่เป็นคดีที่เกี่ยวทรัพย์ธรรมดาเท่านั้น แต่ที่น่าสนใจอะไรรู้ไหม ไม่มีสื่อไหนกล้าลงข่าวเรื่องนี้เลยเพราะได้ยินมาว่า พลตำรวจเอกวิระชัยได้ใช้ connection กับผู้ใหญ่ในสมาคมผู้สื่อข่าวอาชญากรรม ให้ปิดเรื่องนี้เงียบเอาไว้ให้อ้างว่าเป็นเรื่องราวภายในครอบครัวและความขัดแย้งทางธุรกิจ ทั้งที่ท่านผู้ชมครับ เป็นการใช้อำนาจโดยมิชอบชัดๆทำให้ไม่มีสื่อไหนกล้าลงข่าวเลยมีแค่ผมสนธิ ลิ้มทองกุลในรายการคุยทุกเรื่องสนธิเท่านั้นที่เอามาตีแผ่ สรุปท่านผู้ชมครับ เอาละคุณวิระชัยไม่ว่าคุณจะเป็นตำรวจบวชเป็นพระต่อเป็นฆราวาสก็ดำรงตำแหน่งรองผบ.ตร.มียศเป็นพลตำรวจเอก พอบวชเป็นพระสงฆ์ก็ได้ตำแหน่งถึงพระครูประหลัดทั้งที่บวชมาท่านผู้ชมเชื่อไหมยังไม่ถึง2 ปี ก็ได้สมณศักดิ์แล้ว คุณที่ไม่ว่าเป็นตำรวจหรือพระก็คง นิสัยของการวิ่งเต้นเก่งไม่เปลี่ยนแปลง คุณนี่เป็นคนหิวแสงผมรู้จักคุณตั้งแต่สมัยคุณเป็นผู้การจังหวัดสมุทรปราการแล้ว ผมเสียดาย ที่สื่อมวลชนไปกลัวคุณ คุณมีอะไรน่ากลัวปะ ฮะ คนไม่มีธรรมในตัว พูดจาโกหกพกลมบวชก็โกหกว่าต้องการนิพพานทรัพย์สินเงินทองไม่ต้องการ แล้วคุณขึ้นไปโดยคุณไปลักทรัพย์เขา แล้วคุณก็ไปบอกผู้ใหญ่ในสมาคม ขอให้เก็บข่าวนี้เอาไว้ เฮ้ยคุณแน่จริงไม่มาพูดกับผมเลยคุณโดนที่ทำไมไม่เก็บข่าวนี้ไว้ผมไม่เก็บหรอก นอกจากไม่เก็บแล้วผมยังต้องเปิดโปงคุณต่อไปเรื่อยๆแล้วผมจะติดตามคดีที่เขาไปแจ้งความคุณ ตลอดจนไอ้พันตำรวจเอกณัฐพัฒน์ธรรมชุตินันท์ ผมจะทำหนังสือร้องเรียนไปจนถึงผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจโทสยาม รวมทั้งพันตำรวจโทพลาวัฒน์คนกล้าสารวัตรสืบสวน ว่าไอ้ตำรวจสองคนนี้ ทำการ รังแกประชาชนอย่างไม่ชอบธรรมจริงอยู่คุณมีสิทธิ์เมื่อคุณได้หมายศาลแล้วเพื่อไปค้น แล้วขอค้นเอกสารแค่หมายศาลค้น คุณไม่ใช่หมายจับข้อหาเขาฆ่าคนตาย หรือฟอกเงิน ไปค้นหาเอกสารคุณเสือกพาตำรวจไป20 คน เฮ้ยพลาวัฒน์ณัฐพัฒน์คุณบ้าหรือเปล่า